ชีวิตของคุณดีขึ้นทันที ก็คือให้คุณพูดกับตัวคุณทุกๆวัน พูดบ่อยๆ พูดในใจว่า ฉันรักเธอ ฉันรักคุณ คุณพูดกับตัวคุณเองทุกๆวัน ยิ่งคุณพูด ว่าคุณรักตัวคุณมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งแต่เป็นที่รักของผู้คน คุณก็ยิ่งแต่ ความสัมพันธ์ของคุณก็ดี สุขภาพของคุณก็ดี ถ้าคุณพูดว่าคุณรักตัวคุณเอง ถ้าคุณพูดตอกย้ำซ้ำๆบ่อยๆ ทุกอย่างก็ดีหมดสำหรับคุณ การบอกรักตัวคุณเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว และการบอกรักตัวคุณเองไม่ใช่การบ้า คือการให้คุณค่ากับตัวคุณเอง ใครจะคิดยังไงก็ช่างเขา คุณบอกรักตัวคุณเอง ก็เป็นการที่ให้คุณค่าแก่ตัวคุณ มากที่สุด ตัวคุณคือมีค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นคุณจง พูดกับตัวคุณบ่อยๆว่าคุณ รักตัวคุณเอง ฉันเป็นคนรักตัวฉันเอง